เราจะมาซักเสื้อเจ้าสาวกันนะคะ ลูกค้าเป็นเลื่อมอย่างนี้นะคะ เราจะใช้น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ ลูกค้า ปริมาณแค่เศษ1/4ของถ้วยตวงนะคะ ใส่ผ่านน้ำไปเลยนะคะ ตีน้ำยาเข้ากัน น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวซักได้ตั้งแต่ผ้าเด็กอ่อนสูทผ้าไหม ได้หมดเลยนะคะ ไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ ที่เป็นเลื่อมอย่างนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเราใช้ผงซักฟอกที่มีสารเคมีแรงๆ พวกนี้จะดำเลยนะคะ ลูกค้า จะเสียเลยนะคะ นี้เราใช้น้ำยาซักผ้าจะไม่ทำลายสีผ้าไม่ทำลายเนื้อผ้านะคะ แช่ซักอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปซักตามปกติได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวซักเสร็จเราจะมาให้ดูผลงานกันนะคะ ว่าเลื่อมพวกนี้จะเปลี่ยนสีไหม แล้วผ้าก็จะใสขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ใช้น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวนะคะ ใช้แช่ซักเสื้อเจ้าสาวนะคะ ที่ปักเลื่อมอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เลื่อมไม่ดำเลยนะคะ สีก็สวยขึ้นนะคะ ผ้าก็ขาว เห็นไหมคะ ใช้ได้ตั้งแต่เสื้อเด็กอ่อนสูทผ้าไหม เสื้อผ้าที่ โดนเคมีไม่ได้นะคะ ใช้น้ำยาตัวนี้ได้เลย นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ